เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ยัง ไปดูแล้วผมจะแปลให้ฟังว่าพวกตำรวจเขมรมันพูดว่าไงบ้าง
OK OK នេះយ៉ាប៉ៃដែលរំខានគេនេះ នេះយ៉ាប៉ៃនាំរឿង យកមកដល់នេះបាញ់បាញ់ជួយមកនេះ ជួយមកអើកាប់ជួយអីបងខាងស្រួលស្រួលណា បាទក្រសួងព័ត៌មានអត់លាក់បានខេត្តទេ នៅខេត្តមកឡាញខំទេដាក់នេះ
คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มตำรวจของเขมรนะครับ และผู้หญิงกับผู้ชายหัวเกรียนๆนี่คือเป็นนักโทษแหกคุกนะครับ พวกเขามีความผิดครับ แต่ตำรวจคุณไม่มีสิทธิ์ไปพูดจาคุกคามผู้หญิง เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้สวย แล้วก็นะครับ เขาพูดเป็นภาษาเขมร ผมพอฟังออกบ้างนะครับ ซึ่งไม่มีจรรยาบรรณนะครับ ไม่มีใครสอนเรื่องมารยาท ไม่มีใครสอนเรื่องจรรยาบรรณเหรอ หรือว่าประเทศคุณเนี่ยมันต่ำตมนะครับ คำพูดคุณดูถูกเหยียดหยามนะครับ ผมรู้ว่าพวกเขาผิด แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปจับเนื้อต้องตัวผู้ต้องหา และไม่มีสิทธิ์ไปพูดจาหยาบคายกับผู้ต้องหาหญิงเช่นนั้นนะครับ